เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆแล้วนะครับ แปลงนี้ทำเลดีนะครับ ติดลาดยางหน้ากว้างถึง สี่สิบ เมตรเลยนะครับ ด้านข้างก็ติดคลองครับ เหมาะทำการเกษตรครับจะทำนาทำสวนปลูกบ้านสวนเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาก็เหมาะเลยนะครับ ไม่ไกลจากแหล่งความเจริญด้วยอยู่ในอำเภอเมืองครับ แปลงนี้ เนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ อยู่ในชุมชนมีน้ำมีไฟพร้อมครับ หรือจะเปิดกิจการร้านค้าก็ได้นะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ มีผู้คนสัญจรผ่านไปมาได้นะครับ การเดินทางสะดวกสบายครับ จากตัวเมืองเพียงแค่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง พิกัดที่ดินอยู่ตำบลสนามคี อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ด้านข้างติดคลองนี่เลยครับ คลองสาธารณะมีน้ำส่งให้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ